มาต่อกัน part ที่7ครับผมมันจะยาวไปถึงไหนเนี่ยหลังจากที่เรากระทืบบอสอบังพลังเวทนั้นได้เราสามารถปลดล็อก character ใหม่ได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะ นี่คือตัวละครที่เราเล่นมาประจำนะครับผมแล้วก็ปลดล็อก เนี่ยตัวละครนี้เลย เหมือนจะมีอีกเยอะอยู่นะยังไม่ปลดล็อกอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็ปลดล็อกอ่ะ เหลือเยอะแบบนี้ท่าทางน่าจะอีกหลายด่าน มาเลือกตัวละครนี้แล้วกันนะครับผม ลุยกันเลย ตอนเกม ด่านมันมืดน่ะ Horror Night ไป เปลี่ยนตัวละครรู้สึกว่าบรรยากาศในเกมเปลี่ยนไปด้วยนะเนี่ยลิ้นพันกันเลย เฮ้ยจะ เดี๋ยวโอ้โหวนกลับมาอีกรอบด้วย เฮ้ยนินจาหรือไงวะเนี่ยโอ้โหแมงมอนด่านนี้ไวเว้ย ระวังยากนะเนี่ยโอ้โหแล้วดูต้นไม้ดีอะไรวะนั่นน่ะ นั่นไงนั่นไง คนอย่างพี่เจ็บแล้วจำครับผม โอ้ย <laughs> เฉียดไปนิดเดียว ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาผ่านแล้วเหรอ ชิวๆไปครับผมคือ18วิเองอะ ด่านต่อไปกันเลย อะไรเนี่ยตัวอะไรอะเหยียบได้ไหมเหยียบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบแล้วมันอยู่กับที่เหยียบแล้วมันไม่ตุยอะ ก็มันตุยไปแล้วนี่นะมันเป็นวิญญาณมันเป็นผีอะนะ โอ้โหเกมนี้สู้กับผีเลยวะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้เอ้ยจังหวะเหี้ยว่ะมันไม่ได้แล้วแบบเนี้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ได้อยู่ เฮ้ยอ่ะ มึงวิ่งกลับมาด้วย ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเหยียบมันก็ได้เด้อ ข้ามหัวไปรอบนึงข้ามหัวไปอีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยให้มันข้ามหัวไปอีกรอบนึง นี่มาแน่มาแน่ เหยียบแล้วก็รอมันพังเนอะ ง่ายๆสบายๆ ไม่น่าไว้ใจ อะไรหยด โอ้โห น้ำเขียวๆหยดลงนิดเดียวถึงกับไปเกิดใหม่อ่ะ เฮ้ย เอาทุกคนอ่ะ มันไม่ได้หยดใส่เราอ่ะ มันหยดลงบนพื้นแล้วเราไปเหยียบพื้นเราก็ตุยได้อ่ะ เอา คือน้ำเขียวๆนั้นไม่จำเป็นต้องหยดลงบนตัวเราล่ะมันหยดลงพื้นเราเดินไปเหยียบพื้นเราก็ตุยได้ว่าเราต้องรอให้บนพื้นมันแห้งก่อนใช่ไหม รอให้บนพื้นแห้งนั่นแหละนั่นแหละ รอให้บนพื้นแห้งนั่นแหละ รอให้บนพื้นแห้งนั่นแหละลูกตุ้มหนามอีกแล้ว <laughs> ประตูคู่อาฆาตศัตรูตัวฉกาจของเรา อุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว โอเคป่ะด่านต่อไปกัน มุกอะไรเนี่ย โอ้มามาหายหาย มุกมามาหายหาย ที่เหยียบมามาหายหายก็จะ โอ้ยต้องการจังหวะดีๆแล้วครับผม มาหายมา มาหายมา หายมาหายว้ายหาย แล้วจะไงอ่ะ เวรกรรมตั้งแต่ต้นเอ้า เวรกรรมตั้งแต่ต้นด่านจริงๆครับผมถ้าไปไกลกว่านี้ไม่อยากจะนึกสภาพนะเฮ้ยไกลกว่านี้เอา ผมต้องโดดก่อนผมต้องโดดก่อนมันจะมาโดดตั้งแต่ตอนมันล่องหนอะ ไม่ทันเว้ย อ๋อรอให้มันมาแล้วค่อยโดดไม่ได้มันไม่ทันเราต้องโดดรอตั้งแต่มันยังไม่มาน่ะ ไม่ได้อยู่ดี อุ๊ยอุ๊ย เกือบดีละเกือบดีละเกือบละไม่เกือบแล้วรอดแล้ว <laughs> ป่าต่อกันอย่าตุยชนะ ไม่อยากโอ้ยสะพานนี้อีกแล้วสะพานแบบนี้อีกแล้ว มา นั่นแหละไอ้นินจาตัวน้อย กูต้องเริ่มใหม่ตรงนี้เลยเหรอ ไอ้นินจา โอ้โหมันโดดว่ะเฮ้ยต้องมาเผชิญชะตากรรมกับบันไดที่อีกรอบหนึ่ง อย่ามาอีกแล้วอย่ามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ย ยังจะวิ่งกลับมาอีก ไอ้นี่ไม่กระทืบสักทีไม่ดีขึ้นเลยผมจะจำไว้ถ้าเจอไอ้นินจาต้องกระทืบมันอย่างเดียวอย่าปล่อยมันไว้ปล่อยไว้เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมอ่ะอุ้ย ไม่ทันอีกแล้ว เอาเข้าไปไม่ต้องไปไหนตรงนี้วนอยู่ที่บันไดนี้แหละมา บันไดล่องหนนะ ล่องหนไปเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้นินจาห้ามปล่อยมันไว้ เครื่องจัดเว้ย ไอ้นินจาไอ้นินจาจะโดดถึงไหมเนี่ยโดดทีเดียวข้ามเลยได้ไหมทดสอบทดสอบ ทดสอบ โอ้ย ทดสอบ แม่ทุกอย่างไม่ได้เอา อุ้ยเอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด ฮึบฮึบ เฮ้ยผ่านสักทีเว้ย มาต่อกันเลย นินจาวิ่งมาทำไมวิ่งมาโดดลงหลุมตายโอ้ยสมองน้อยอ่ะ เฮ้ยทำไมผีตรงนี้มันตาแดงวะ เฮ้ย โอ้รู้แล้วรู้แล้วทุกคนผีตาแดงมันจะไล่ตามเราอะแต่ผีตาธรรมดาเนี่ย มันจะบินฉากเราไปเฉยๆอะ อุ้ยอุ้ยลูกตุ้มน้ำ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 ผีผีผีทั้งผีทั้งลูกตุ้มน้ำไอ้ผีไอ้ผีมึงอย่าเพิ่งไอ้ผีโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะ เหยียบผีไปที่โอ้ยเครื่องเว้ยเครื่องไอ้ผีนี่แหละไม่เครื่องนินจาแล้วเครื่องไอ้ผีเนี่ยตามจองล้างจองผ่านกันซะเหลือเกินเนี่ย นั่นไง อย่านะผีอย่าตามจองล้างจองผ่านกันซะขนาดนั้นเยอะจริงเลย อุ้ย เฮ้ยบันไดนี่มันกาดจังหวะยากเว้ย อุ้ยผีข้างบนอีกทีโอ้ยอย่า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 ผีผีอย่าเพิ่งโอ้ผีเยอะมากผีชุมมากแถวนี้ ไม่ต้องตามมาแล้วนะผีไม่ต้องตามมาแล้วนะไปแล้ว <laughs> โอ้ยโอเคเจอกัน part หน้าครับผม part นี้สาหัสซะเหลือเกินนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม